สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีกันย์ในปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับชาวราศีกันย์สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับในปีพุทธศักราช 2568 นะครับก็ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความร่ำรวยมั่นคงนะครับ แล้วก็การพบเจอสิ่งที่ตัวเองคาดหวังแล้วก็สมหวังดังใจนะครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ 10 เหรียญนะครับ หรือว่า Ten of Pentacles เข้ามาจะเห็นภาพของความมั่นคงมั่งคั่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเหรียญทองเห็นไหมครับ เป็นไพ่ของการที่เหรียญเงินที่มันเยอะที่สุดแล้วอะฉะนั้น10 เหรียญหรือ Ten of Pentacles จะเห็นภาพของคฤหาสน์บ้าน นะครับ ความร่ำรวยเห็นไหมหนทางแห่ง เศรษฐี ฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นของชาวราศีกันย์เลยว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในปีพุทธศักราช 2568 ค่อนข้างจะเด่นเรื่องการเงิน ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการร่ำรวย อสังหาสร้าง การปลูกสร้างนะครับ การปลูกสร้างที่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบขายที่ดินนะ แต่เป็นการปลูกสร้างหมายความว่าได้ขึ้นบ้านใหม่ได้ซื้อบ้าน หรือการสร้างชีวิตที่เหมือนกับสร้างฐานะความมั่นคงร่ำรวยในการกิจการต่างๆด้วยนะ ชั้น10 เหรียญหรือ Ten of Pentacles ใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในปีพุทธศักราช 2518 เลยว่าเป็นปีแห่งการที่โดดเด่นเรื่องการเงิน โดดเด่นเรื่องการที่ ร่ำรวยนะครับ มหาโชค มหาเศรษฐี ดวงมหาเศรษฐีเลยประมาณนี้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นไพ่ของ9ดาบนะครับ อาจจะเจอความกดดัน ความเครียดหรือว่าปัญหาชีวิตค่อนข้างจะเยอะทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเวลาล้มเหลวเนี่ยนะครับ มักจะมองหาจุดที่ หาทางออกได้ดีอ่ะมันเหมือนกับผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจผ่านความทุกข์ใจมานาน ผ่านการผิดหวังปัญหาชีวิตมาอย่างยาวนาน ฉะนั้น Nine of Swords หรือไพ่9ดาบคือ การที่เราเฝ้าทำดีแต่กลับได้ร้าย การที่เราเจอความทุกข์ ความผิดหวังเสียใจมันทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นนกที่โบยบินน่ะ หมายความว่าอะไรมันคือการที่ทำให้คุณเหมือนกับเข้มแข็ง เติบโตนะครับ คิดมีสติได้มากขึ้น ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์ในปีพุทธศักราช 2018 เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องความมั่นคงร่ำรวยการดวงมหาเศรษฐีดวงร่ำรวยนะครับ ดวงมีเงินมีทองไหลมาเทมาเฮงเฮงปังปังรวยๆเลยนะ แต่9ดาบหมายความว่าใครที่ยังอยู่ในความทุกข์หรือจมอยู่เนี่ย ไม่เป็นไพ่9ดาบคือยังมีการที่ทางออกเห็นไหม ยังมองหาหนทางออก อย่าเพิ่งไปคิดถึงจุดที่มันล้มเหลวอย่าเพิ่งไปคิดในสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบ พยายามเหมือนกับมองถึงจุดที่มันดีๆพยายามคิดดีทำดีเอาไว้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ของ9ถ้วยใบต่อมาครับเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่กำลังมองหาสิ่งต่างๆนะครับที่ให้ดีๆให้กับชีวิตตัวเราเอง ผมแนะนำว่าชาวราศีกันย์ในช่วงปี 2018 เนี่ยจะเป็นปีแห่งการที่คุณเริ่มมองริเริ่มมองหาโอกาสมองหาสร้างโอกาสในชีวิตมองหาสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเราเองก็เลยอย่างที่บอกไปไม่อยากให้จมอยู่กับไพ่9ดาบคือความทุกข์ใจความเสียใจหรือว่าสิ่งที่เป็นพลังงานลบๆนะครับกับชาวราศีกันย์ ไพ่ใบ9ถ้วยใบนี้คือเรื่องของสังคมใหม่นะครับการงานมีคนรอบข้างให้การ support ให้การช่วยเหลือมีจุดสนใจของสังคมหรือว่าชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมา ไพ่9ถ้วยก็เลยทำนายชาวราศีกันย์ว่าปีนี้9ถ้วยในช่วงของต้นปีเนี่ยใครที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆการริเริ่มอยากจะขยายกิจการการริเริ่มอยากจะทำสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่มงานเสริมหรือว่าการงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือว่าการขยับขยายกิจการนะครับการทำไปตามเป้าหมายชีวิตเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลครับของไพ่3ใบนี้9ถ้วยนะครับแล้วก็10เหรียญเป็นภาพของพีระมิดนะครับเป็นภาพของการคฤหาสน์ใหญ่เป็นภาพของประตูที่มันประตูแห่งความสำเร็จ ก็ให้ตอบว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของปีพุทธศักราช2568เนี่ยไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรหรือต้องการจะทำอะไรถ้าคุณทำด้วยความรู้สึกด้วยใจอะทำด้วยความรักมันจริงๆหรือทำด้วยหัวใจจริงๆอย่าไปทำด้วยความทุกข์อย่าไปทำเพราะอยากจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะไปทำโดยการที่แบบมองหาสิ่งที่มันแบบ ไม่ดีอะนะครับบางคนทำด้วยความแบบอยากจะตัณหาโลหะกิเลสไม่อยากให้ทำแบบนั้นแต่อยากให้ทำด้วยความรักความรู้สึกความคิดเยอะๆอะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันดีอะอย่าไปทำจุดที่มันแบบ ล้มเหลวหรือว่าไปแบบโลภละโมบอยากได้อยากมีแต่อยากให้ทำในสิ่งที่มันกับพื้นฐานจากจิตใจเราก่อนความเรียนรู้ของเราก่อนพื้นฐานของความรู้สึกที่เราชอบมันหรือรักมันหรือว่าปรารถนามันด้วยความรักความรู้สึกความจริงใจกับมันจริงๆฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่10เหรียญกับไพ่9ถ้วยคือ มีโอกาสมีบริวารดีนะครับชาวราศีกันย์หลายท่านการเงินร่ำรวยมหาเศรษฐีมีโอกาสซื้อบ้านใหม่มีโอกาสมีบุตรมีโอกาสเจอ9ถ้วยคือการมองหาสถานที่ทำงานโอกาสในชีวิตการสร้างโอกาสในชีวิตของตัวเองเช่นการที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆสังคมใหม่นะครับชื่อเสียงเงินทองคนรอบข้างให้การ support หรือว่ามีจุดสนใจนั่นเองครับฉะนั้น9ถ้วยใบนี้จะเห็นภาพของอาหารการกินด้วยชีวิตของท่านจะอุดมสมบูรณ์เรื่องของชะตาชีวิตนะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของความรัก Ten of Swords ครับความรักของชาวราศีกันย์มีไพ่ของ10ดาบเข้ามาค่อนข้างจะแย่นิดนึงตรงที่ว่าความรักไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ก็10ดาบนะอย่างที่บอกไปทำนายเลยว่าปัญหาความรักปัญหาของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย10ดาบก็คือเวลาคุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินทีไรแล้วมันดีทีไรเนี่ยความรักมักจะเป็นไม่ดีความรักมักจะห่วยความรักมักจะเป็นเหมือนกับส้นตึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นไพ่10ดาบเป็น Ten of Swords คือความรักของชาวราศีกันย์เนี่ยยังอยู่ในช่วงของความรักที่ไม่ค่อยเด่นหรือความรักที่ยังมีปัญหาไม่ค่อยดีนักนะครับแต่10ดาบหมายความว่าสิ่งที่มันทำร้ายคุณไปหรือสิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ย นะครับมันจะผ่านพ้นไปเมื่อคุณสำเร็จเมื่อคุณมีการงานการเงินชีวิตที่ดีขึ้น ไพ่ใบนี้ขึ้นมา7เหรียญ นะครับการลงทุนลงแรงของคุณมันจะส่งผลต่อตัวคุณด้วย ชั้น7เหรียญ Seven of Pentacles เนี่ย จะเป็นไพ่เหรียญเกือบทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็4เหรียญด้วยนะก็ได้ตอบว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของปี2568เนี่ย จะเป็นเด่นเรื่องของการที่พอคุณเริ่มมีสิ่งดีการลงทุนลงแรงก็จะได้กำไร นะครับหรือคุณคาดหวังอะไรไว้ก็จะเห็นผลมันจะเกิดผลมันนะครับจะสำเร็จนั่นแหละสมหวังดังใจปองอะทำนายแบบนี้ แต่พอคุณมีชีวิตที่ดีมีเงินดีมีเงินเก็บนะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำชาวราศีกันย์ว่า7เหรียญคือพยายามเก็บหอมรอมริบพยายามเก็บเงินเก็บทองนะครับพยายามเก็บเงินให้ดีด้วยนะในที่ปลอดภัยด้วยนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเพราะเมื่อชะตาชีวิตของคุณมีไพ่7เหรียญหมายความว่าพอคุณดีมีสุขพอคุณเริ่มมีชีวิตที่มีการเงินการงาน มีการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเด่นมากๆเลยสังคมอะไรอย่างเงี้ยเด่นๆมากๆเลยนะครับ4เม็ดเหรียญครับ คนรักที่เลิกลาไปนะครับหรือที่มันเสียไปเนี่ยบ้านที่มันไกลออกมาเนี่ยพอคุณเริ่มมีบ้านมีเงินมีทรัพย์สมบัติดวงตกราชาโชคดวงตกมหาสมบัติดวงตกมหาเศรษฐี ชาวราศีกันย์กลายเป็นว่ามีคนรักกลับมาหาคุณกลับมายืมเงินกลับมาขอความช่วยเหลือ ฉะนั้นในปี2568ชาวราศีกันย์หลายท่านจะมีการกลับมาของใครสักคนที่เขาขอความช่วยเหลือคุณมีใครสักคนที่เขาอยากจะกลับมาแบบรักษาผลประโยชน์กับเขากับคุณกลับมาผลประโยชน์กลับมายืมเงินกลับมาขอเงินกลับมาขอความรักกลับมาขอสิ่งดีจากชาวราศีกันย์ ที่อยากจะให้คุณนะแต่ไพ่ Four of Pentacles แนะนำชาวราศีกันย์ไปแล้วว่า เลือกคนที่จะช่วยเหลือเลือกคนที่จริงใจกับเราเท่านั้นนะและไพ่19ถ้วยใบนี้หมายความว่า อยากให้ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างการมีการค้าขายนะครับชื่อเสียงนะครับความสนใจจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ยขยายกิจการงานค้าขายงานออนไลน์งานโซเชียลหรือว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์และมีจุดสนใจเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นซึ่งชาวราศีกันย์หลายท่านอาจจะได้รับความเมตตาด้วยนะครับหรืออะไรที่คุณตั้งมั่นตั้งใจไว้เช่นการทำธุรกิจการงานเนี่ยก็สำเร็จสมหวังแหละเพราะไพ่ The Chariot จะเป็นภาพของความสำเร็จนะครับ แต่ปี2018เนี่ยโดดเด่นเลย เรื่องการย้ายสาขาขยายสาขาซื้อรถขึ้นบ้านใหม่ นะครับการลงทุนและได้กำไรเนี่ย The Chariot เข้ามาการที่คุณลงทุนลงแรงไปคุณจะได้กำไรนะกันแต่เพียงแต่ต้อง The Chariot คือลงทุนในสิ่งที่มันดีตั้งมั่นตั้งใจทำนะลงทุนลงแรงในการที่คิดก่อนทำทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะ The Chariot คือไพ่ของการทำนายให้แบบนั้น ฉะนั้น The Chariot ไปนี่หมายความว่าการที่คุณได้เริ่มประสบความสำเร็จ ริเริ่มทำอะไรที่มันดีกว่าเดิมแตกต่างจากเดิมอันที่มันแย่อันที่มันเคยผิดหวังอะไรที่มันเป็นม้าสีดำเคยหลงทางเคยทำผิด ตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้คุณจะเจอทางสำเร็จเจอทางที่ดีเจออนาคตที่สดใสและ สมหวังแล้วดังใจสมหวังดังคำทำนองคำทำนายนะครับและ The Chariot หมายความว่าคนที่ทำร้ายคุณหรือเลิกราคุณไปสุดท้ายเนี่ยก็จะกลับมาปกป้องรักษาคุณกลับมาเพราะผลประโยชน์กลับมาพ่ายแพ้คุณนั่นแหละ มันเปรียบเสมือนกับการที่คุณเนี่ยโดดเด่นเรื่องการที่เดินทางมีโอกาสได้เดินทางขยับขยายกิจการสอบผ่านนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการที่ สังคมก้าวถ้วยเนี่ยเปิดร้านอาหารโซเชียล สอบเข้าสอบตำรวจสอบราชการหรือว่า สายแบบวิชาการก็ได้นะและไพ่ไปของงานประจำเกี่ยวข้องการขายก็โดดเด่นเช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปแหละจุดสนใจนะ ใครอยากจะทำธุรกิจทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะเด่นอย่างที่บอกไปแล้วหลังคงรอบค่ำให้การยอมรับด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ของ The Hermit เข้ามานะครับเป็นไพ่ของการแนะนำหรือการบอกชาวราศีกันย์ในปี 2568 ว่า คุณเองอาจจะต้อง The Hermit อะให้โอกาสตัวเองหน่อยใครที่เคยทุกข์ใจเคยผิดหวังเคยท้อแท้เมื่อไหร่อะ โอกาสมันมีเสมออนาคตมันมีเสมอวันใดวันหนึ่งมันต้องดีวันใดวันหนึ่งมันต้องเกิดกับคุณปีใดปีหนึ่งเดือนเนี้ยไม่ต้องปีใดปีหนึ่งหรอกแต่ปีเนี้ยปี2018เนี่ยเดือนใดเดือนหนึ่งขอโทษครับพูดผิดเดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ย มันจะเกิด The Hermit มันจะเกิดเพชรเกิดพลอยเกิดอำนาจเกิดคุณค่ากับตัวคุณเองครับฉะนั้นหลายคนผมทำนายแบบนี้ว่าคุณลองมองท้องฟ้าดูลองมองอนาคตลองมองดวงดาวลองมองดวงชะตาตัวเองดูว่าวันนี้คุณล้มวันนี้คุณทุกข์วันคุณที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างนั้น แต่วันใดวันหนึ่งต้องเป็นของวันของเราไม่มีใครทุกข์ไปจนตายหรอกครับวันใดวันหนึ่งต้องมีเงินวันใดวันหนึ่งก็ต้องมีคุณค่าที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราหรือตัวของเราเองที่เราเริ่มได้รับโอกาสนะครับจากดวงชะตาจากฟ้าเปิด ซึ่งไพ่ The Hermit ก็ได้ทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับราศีกันย์ในปี2568เนี่ย มันจะเกิด กำไรมหาเศรษฐีร่ำรวย อย่างใดอย่างหนึ่งและ พอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะดียาวๆเลยนะ The Hermit คือหมายความว่าจะดียาวๆไปถึงปี68 69 70อะไรอย่างเงี้ยยาวไปเลยอะโดยเฉพาะปี68 69 70เนี่ยจะถึงขั้นบริบูรณ์แหละเรื่องของการเงินนะครับฉันชาวราศีกันย์หลายท่านมีไพ่ของ8ไม้เท้าเข้ามาครับ ปีนี้เป็นปีแห่ง8ไม้เท้าอย่างที่บอกไปแหละ เริ่มโยกย้ายเริ่มมีโชคชะตาเริ่มมีดวงชะตาที่เห็นเป้าหมายถูกต้องตามตรงใจตามต้องการตามเป้าตามความคิดตามการวางแผนเอาไว้ ฉัน8ไม้เท้าเห็นภาพของมือคนหนึ่งที่กำลังยิงธนู เกิดขึ้นจากการกระทำของคุณด้วยครับฉัน8ไม้เท้าทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในปี2568เดี๋ยวว่าจงเชื่อมั่นในการกระทำจงมีเป้าหมายและคว้ามันเอาไว้ครับเส้นชัย ไม่ได้มาต้องเดินไปหามันนะครับรางวัลก็เหมือนกับคนคนที่อยากจะให้มีศรัทธามีความเชื่อ เชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองเชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองเชื่อมั่นในการกระทำและสิ่งที่ตัวเองตั้งใจที่จะทำจะสำเร็จอย่างแน่นอนครับใจสู้หรือเปล่านะครับ9ดาบ10ดาบเสียใจผิดหวังท้อแท้ จึงเหมือนกับใจสู้หรือเปล่านะครับแม้คุณจะเจ็บเคยผิดหวังเคยท้อแท้เท่าไหร่อ่ะ เชื่อเอาไว้ครับจะผ่านไปด้วยดีนะครับขอให้สู้ไว้ขอให้เหมือนกับเข้มแข็งเอาไว้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะผ่านไปประมาณนั้น และไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่ของ Eight of Cups หรือไพ่1ถ้วย ทำนายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของปี2568เนี่ยจะเป็นไพ่ของ1ถ้วยคือปีแห่งการริเริ่มความสุขการริเริ่ม มีโชคมีการเงินมีแต่สิ่งดีที่เข้ามาล้นเอ่อเลย นะครับมีแต่สิ่งดีๆที่มอบให้พลังงานดีๆให้กับคุณเลยด้วยซ้ำไปชั้นสี่ถ้วยหมายความว่าความสำเร็จนะครับศรัทธานะครับเส้นชัยนะครับการประสบความสำเร็จตั้งใจปองตั้งเป้าหมายและมีความสุขในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็น ฉันจะโดดเด่นเรื่องของอะไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินแต่ความรักอาจจะแบบ มีการกลับมาแต่ว่ามันก็เป็นไพ่ของการที่พอคุณดีแหละมันถึงจะมีทุกอย่างกลับมาเพียบพร้อมกับคุณนะแต่ความรักมันจะแย่หน่อยจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่สำหรับชาวราศีกันย์ในปีนี้แต่การเงินการงานโอ้โหปังมากเลยรวยเลยแหละนะครับมาดูไพ่ของชาวราศีกันย์คือการเตือนแล้วก็การแนะนำนะกันว่าในปี2568เนี่ย ควรเตือนแล้วก็บอกอะไรคุณบ้างไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาใบแรกคือเรื่องของโชคลาภเห็นไหมครับมีโชคลาภด้วยมีการลงทุนลงแรงการลงทุนการเกิดจากขยายกิจการกำไรจากการค้าขายกำไรจากการงานของเราโบนัส การขึ้นเงินเดือน Eight of Pentacles ก็เลยนะว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะครับในปีพุทธศักราชเนี่ย2568เนี่ย จะมีโชคลาภร่ำรวยมีเงินนะครับโดดเด่นเรื่องการเงินมากๆเลยแหละมีแสงสว่างมีการช่วยเหลือมีชื่อเสียงมีเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเฮงๆนะครับ แต่2เหรียญครับ การมีคนมาขอหยิบยืมการมีคนมาต่อเล็กต่อน้อยการบริหารจัดการการเงินให้ดี ฉัน Two of Pentacles หมายความว่าการเงินของราศีกันย์ต้องพยายามระวังระแวดระวังด้วยไม่ใช่ว่าพอรวยแล้วเนี่ยก็เหมือนกับใช้จ่ายแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าให้การช่วยเหลือใครก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นเชื่อใจไว้ใจได้หรือเปล่ามีการหยิบยืมแล้วกันพอทำนายให้แบบนี้ด้วยหรือว่าการลงทุนอะไรต้องดูก่อนศึกษาก่อนใช้เวลาเก็บเงินกับมันมากๆนานๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับและไพ่ไปต่อมา มีไพ่ของ1ไม้เท้านะครับแล้วก็2ไม้เท้าเข้ามา การงานก็โดดเด่นชั้นการงานของชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะมี1ไม้เท้าอยู่แล้วคือความมั่นคงในเรื่องของชีวิต การขยับขยายกิจการการงานที่ดีอยู่แล้วฉันหลายคนอยากระวังเรื่องงานอย่างเดียวคือ ถ้าเกิดเรามองเห็นอนาคตแล้วมันดีไปลงมือทำแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเกิดทางงานแล้วไม่ต้องรีบเพราะ2ไม้เท้าถ้าเกิดคุณรีบหรือคุณใจร้อนเนี่ยบางทีการเปลี่ยนงานหรือการไปทำอะไรที่มันเป็นปัญหาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณโดนคลื่นซัดหรือว่า กลับมาอยู่ตรงจุดเดิมกลับมาแย่ก็ได้นะฉัน Two of Wands หมายความว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรหรือวางแผนอะไรเนี่ยคิดให้ดีนิดนึงดูทำเลนิดนึงไพ่เป็นนี่คือการเตือนแหละเรื่องงานดูทำเลดูที่ที่จะทำดูสิ่งที่จะทำนิดนึงว่าทำแล้วเนี่ยมันเหมาะสมไหมมันดีไหมแค่เหมือนกับอยากคุณวางแผนเยอะๆคิดก่อนที่จะทำแค่นั้นแหละมันจะสมหวังสำเร็จตั้งใจตามความคิดตามความต้องการของคุณและไพ่เรื่องของความรักล่ะ2ไม้เท้ากับ1ไม้เท้าหมายความว่าความรักของชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีคนที่เขามาแบบรอให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตหรือมีสิ่งดีก่อนเขาก็จะกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาผลประโยชน์กลับมาติดต่อสื่อสารกลับมาคิดถึงคุณนั่นแหละมีการแอบมองแอบส่งนะครับมีการที่ตามหามองหาคุณอะไรเงี้ยแต่คุณเดินออกมาแล้วเนี่ยเจริญก้าวหน้าในชีวิตแล้วเนี่ยอย่ากลับไปถอยหลังอย่ากลับไปถอยหลังลงคลองนะไพ่ใบนี้คือการเตือนชาวราศีกันย์ด้วย นะครับส่วนไพ่ออราเคิลครับ แนะนำชาวราศีกันย์แล้วก็ทำนายว่าในปีพุทธศักราช2568เนี่ย Jack and the Beanstalk ครับ การปีนต้นถั่วเนาะเหมือนกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะไรเงี้ยก็ต้องปีนต้นถั่วไปก่อนก็ต้องเหมือนกับเฮ้ยมันหนทางมันต้องเหนื่อยก่อนมันถึงจะประสบความสำเร็จได้รับรางวัลได้รับทองคำได้รับการร่ำรวยเศรษฐี ชาวราศีกันย์ก็เช่นกัน เข้มแข็งนะครับเหน็ดเหนื่อยก็จริงนะสู้เข้าไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมานะครับโอกาสของผู้กล้า ศรัทธานะครับไม่มีท้อฉันไพ่เป็นนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์ท่านอยากให้คุณสู้ชีวิตเอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่นะครับพุทธศักราช2568นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ